คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
ตรงนี้
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ กันยายนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะให้แอดตามตัวเลขสูตรของอาจารย์ยอดให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะวันนี้อาจารย์ก็พร้อมที่จะมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งล่าสุดงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้านะคะอาจารย์ให้ สามแปดนะคะแต่ว่าตัวเลขก็ออกแปดสามสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมเข้าชุดที่หนึ่งนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแล้วก็เลขวิ่งก็เข้านะคะ แต่ว่าในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็ส่งตัวเลข มาให้แอดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าวันนั้นแอดไม่ว่างนะคะเพราะว่าแอดก็ไปงานศพนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเพราะว่า ไอในตัวเลขในโค้งสุดท้ายนะคะก็เน้นให้สองเก้ากับสามสองนะคะท่านผู้ชมก็น่าเสียดายมากๆนะคะถ้าแอด นำเสนอโค้งสุดท้ายก็คงจะเข้าบนเข้าล่างนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์ก็พร้อมที่จะแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดพร้อมกันเลยค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ยอดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอฟ ซี ทุกท่านหรือช่องละออง channel ทุกท่าน
ค่ะ
ก็วันนี้คือมาตามเคยครับทำไม ทุกท่านว่าทำไมถึงนานลงแทบคือถ้าเรา
อ๋อ
ลงเร็วมันก็หลายใจอย่างว่านะ <laughs> เออพูดง่ายๆเออครับคือเลขตัวเดียวๆเนี่ยแต่ทำแล้วทำอีกอย่างว่านะเออ
<laughs> ค่ะอาจารย์ อ๋อต้องคำนวณหลายๆรอบเนาะ
คำนวณหลายๆรอบนั่นนะคือที่นี่จะไม่คำนวณหลายๆรอบคือจะเอาทีเดียวจบทีเดียวจบถ้าหลายรอบไปมันก็
อ๋อ อ๋อ
มันไปทั่วเลยเนาะทำยังไงนั่นนะ
ค่ะ ก็ เอฟ ซี เขาก็ให้แอดตามให้ค่ะอาจารย์
ครับครับครับคือมา
ไอ้งวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดที่หนึ่งเนาะ
เข้าอยู่เข้าชุดที่หนึ่งครับเข้าอยู่
ให้สามแปดเนาะ
ครับเลขวิ่งกับสองกับสามก็มาด้วยกันครับ
ค่ะ แต่ที่น่าเสียดายเนาะอาจารย์เนาะที่อาจารย์
ครับครับครับคือชุดโค้งสุดท้ายผมก็ให้มาอีกครับสองเก้าแล้วก็สามสองแล้วก็สามเก้าเลขสามตัว
โค้งสุดท้ายเนาะ ค่ะ เป็นชุดที่หนึ่งเนาะ
โซ นั่นแหละเป็นชุดที่หนึ่งนั่นแหละชุดที่หนึ่ง
อ๋อเพราะว่าอาจารย์ก็เอามาฝากไว้กับลูกลูกสาวเอสเนาะ
นั่นเอง มาฝากไว้ใช่ใช่ใช่นั่นแหละมาเก็บ
ทีนี้วันนั้นเอสก็ไปงานศพอาจารย์ทีนี้ก็ไม่มีเวลาลงเนาะ
ใช่ใช่ ครับ ครับครับครับ
ก็เลยพลาด
พลาดไปไม่เป็นไรมันไม่นี่หรอกครับก็ต้องตามไปเรื่อยๆคือมันมันก็อย่างนี้แหละทำยังไงหวยครับก็ไม่ต้องไปคิดอ่ะ
ในโค้งสุดท้ายค่ะอาจารย์ อ๋อ อ๋อ ค่ะก็งวดนี้ตามต่อเนาะงวดนี้ยังมีหวังเนาะอาจารย์เนาะ
ครับตามต่อหวังหวังงวดนี้ก็หวัง
ค่ะค่ะก็ตามต่อเหมือนเดิมค่ะอาจารย์
<laughs> ครับ คือว่า ครับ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 คือ
งวดนี้ก็คำนวณเสร็จแล้วนะอาจารย์เนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคืองวดนี้ก็สามกับสี่วิ่งแต่อาจจะเป็นเด่นสามงวดนี้นะอันนั้นดูเอาเองครับดูดูดูในนี่ครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูสูตรแม่นๆจากอาจารย์ยอดพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็คำนวณเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เลขครัวโบราณเล่นบนอย่างเดียวชุดเต็มนะคะเป็นชุดสามสิบแปดคู่ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เยอะกว่านั้นเยอะ
อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอาจารย์ก็แยกสัดส่วนให้แล้วนะคะเป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองวันนี้มีชุดที่ห้าด้วยเนาะ
ครับ นะเต็ม ครับ ชุดที่ห้า
หนึ่งถึงห้านะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขของอาจารย์ก็จะเข้าทุกงวดนะคะ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะชุดที่หนึ่งให้มาสามชุดนะคะชุดที่หนึ่งมีหนึ่ง สาม สอง สี่และก็เก้า สามนะคะ อันนี้คือตัวเน้นที่สุดนะคะในสูตรนี้นะคะ
ครับครับ ตัวเน้นตัวเน้นในสูตรนี้ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ชุดที่สองนะคะชุดที่สองก็จะมีสาม สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ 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 หก สี่ แล้วก็เจ็ด สี่นะคะอันนี้คือชุดที่สองนะคะตัวรองถัดลงมานะคะ แล้วก็ชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามก็จะมีสอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง แปด แล้วก็สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ แปด และก็เก้า หนึ่งนะคะอันนี้เป็นชุดที่สามนะคะ แล้วก็ชุดที่สี่นะคะก็จะมีหนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด เก้า ห้า เก้า หก แล้วก็เก้า เจ็ดนะคะ อันนี้คือชุดที่สี่นะคะ แล้วก็ชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้าก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด สอง แล้วก็ห้าห้า สามสี่ สี่สาม ห้าสี่ สี่ห้า สามแปด หกหก หกเจ็ด เจ็ดหก และก็เก้าสี่นะคะ อันนี้คือชุดเต็มจากอาจารย์ยอดเนาะ
ครับชุดเต็มครับครับชุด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 เต็ม
และก็วิ่งนะคะ วิ่งบนล่างมีสามกับสี่นะคะ วิ่งบนล่างมีสามกับสี่นะคะ เน้นตัวไหนคะอาจารย์เลขวิ่ง
คือสามครับสามเน้นสามครับ
เน้นสามเนาะเดี๋ยวแอปจะวงกลมให้ เอฟ ซี ดู
สาม
เน้นสุดๆคือวิ่งสามบนล่างนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบวิ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีสามตัวให้ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
สามตัวนะคะ ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะคะ สามหนึ่งสาม หกหนึ่งสาม แล้วก็เจ็ดหนึ่งสามนะคะ ก็งวดนี้ก็ ชุดเต็มนะคะ ท่านผู้ชมอาจารย์ก็จะนำเสนอชุดเต็มนะคะ ก็ในโค้งสุดท้ายก็จะมา ฟันธงเน้นตัวเลขให้อีกรอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
ก็พลาดไปงวดที่ผ่านมาเนาะอู้เสีย
ไม่เป็นไรครับมันไม่รู้จักหมดหรอกเลขทำไปได้หมดปีหมดชาติครับ
ไม่ตอนตอนโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็เน้นให้น้อยชุดเนาะ
เออ นะ ใช่นะ น้อยน้อยน้อยอย่างนั้น
แล้วก็สามตัวก็จะมี สองสามสอง
สอง สาม สองนั่นแหละแล้วก็สี่สาสี่สามสองเก้าสามสองแค่นั้นนะ
เนาะ สี่สามสอง ค่ะเพราะว่าสามตัวก็ออกสามสามสองเนาะโอ้
ใช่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 
ยพอแอดมาดูหลังหวยออกค่ะอาจารย์โอ้ยน่าเสียดายมากเลยไม่ได้ลงคลิปค่ะอาจารย์เนาะ
อืม อ่าใช่ใช่ นั่นนะ คือ ไม่ได้ลงคลิปแต่ผมก็ให้ไปทั่วแหละ
อ๋อ
ให้คือ ลูกศิษย์อะไรเขาก็ได้ดูชม
อ๋อมีคนมาเอาใช่ไหมคะอาจารย์เอาเขาเขาโทรมา
เขาเอาเขาเอาเขาโทรโทรมาเอาเขา
อ๋อมี เอฟ ซี โทรมาเอาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ส่งไปนั่นนะครับ
อ๋อ สงสัย เอฟ ซี ของอาจารย์คงจะถูกกันเยอะเนาะ
ถูกถูกเยอะอยู่ถูกเยอะอยู่เนี่ยเขารอคอยดูอีกนี่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ
ครับอยู่ในนี่แหละตัวหนึ่งไม่ต้องกลัวผิดดอกคือมันเป็นแนวทางคือพูดง่ายๆมันเป็นพิมพ์ได้เลยนั่นแหละครับคือเลขเราไม่ต้องไปหามาทางอื่นคือใช่ในในในพิมพ์ตัวนี้ไปเลยง่ายๆดี
อยู่นะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
นั่นแหละครับเราไม่ต้องไปหานู่นไอ้นี่มาอย่างงู้นอย่างนี้ เออ
แต่ส่วนมากมันเข้าชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองเนาะ
ชุด ชุดที่หนึ่งที่สองชุดที่หนึ่งที่สองตลอดแหละครับ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละ
นอกนั้นคือตัวรองนะคะชุดสามชุดสี่ชุดห้านะคะ
ตัวรองมัน ใช่ ใช่
คือตัวรองนะคะเพราะว่าไอ้งวดที่ผ่านมาก็ไอ้ให้สามแปดก็อยู่ชุดที่หนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ชุดที่หนึ่งอ่า
อ๋อค่ะอาจารย์
อืม
งวดนี้มั่นใจในสูตรไหมคะอาจารย์
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือล้านเลยแหละพูดง่ายๆ
อ๋อ อ๋อมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
นั่นแหละ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
นั่นแหละพูดง่ายๆเลยคือไม่อยากพูดเยอะคือคุณภาพมันอยู่เหมือนเดิมเลย
อ๋อค่ะอาจารย์เนาะ
<laughs> คือทำมาจนรู้ครับแต่จะบอกว่าตัวนู่นตัวนี้บอกไม่ได้ไม่รู้มันจะออกตัวไหนบอกไปกับพ่อแม่พี่น้องก็จะเสียเงินให้พ่อแม่พี่น้องได้ ดูเอาเองเลือกเอาเองอยู่ในนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ชุดหนึ่งก็ชุดสองเนี่ย
ระหว่างชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองเนาะ
ชุดที่สองครับ
ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะเพราะว่าอาจารย์ก็แยกเน้นชุดให้แล้วนะคะ
พิจารณาดูครับ ชอบคู่ไหนแต่ แยกให้ให้เรียบร้อยครับอ่า
ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านไม่ว่ากันนะคะ
ครับ ครับครับ
บางคนก็ชอบบางคนก็ว่าเยอะค่ะอาจารย์ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่า
ก็ไม่ เยอะเยอะเยอะนั่นแหละแล้วแต่อันนี้ไม่ไม่เป็นไรเยอะก็ไม่รู้จะทำยังไงคืออ่า
ก็เราก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ใช่มันอยู่ในนี่แหละถ้าผม
งวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
มั่นใจเหมือนเดิมครับงวดนี้มั่นใจเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงว่ากลัวผิดหรอกท่านครับถ้ารู้จักเล่นท่านถ้ารู้จักเล่นเอากำไรท่านดูก่อนอ่านก่อนดูว่าเออชุดนู่นซื้ออย่างนี้ชุดนี้ซื้ออย่างนั้นผมก็จัดไว้เรียบร้อยครับดูดูนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ เพราะว่า อาจารย์ก็แนะนำให้ซื้อแล้วเนาะวิธีการเล่นเนาะ
แนะนำวิธีการเล่นนั่นแหละการเล่นทำยังไงจะไม่ให้ขาดทุน
อ๋อ
ถูกถูกทุกงวดถ้าท่านปฏิบัติตามไม่มีการพลาดคือถูกทุกงวดเลยแต่ถูก
อ๋อ อ๋อ ค่ะอาจารย์
มากถูกน้อยไม่รู้ดูแต่ชุดของมันบางทีถูกชุดหนึ่งเราก็เออได้เต็มเต็มไปชุดสองก็เบาๆชุดที่สามที่สี่ก็ชุดที่ห้าก็ทุนคืนก็จบแค่นั้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ <laughs> ค่ะอาจารย์เนาะ
วางแผนไว้อย่างนั้นแหละครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่เขาก็มีคนเขาเล่นเยอะแยะนั่นแหละเขาเล่นเยอะเขาไม่อยากได้ดอกตัวสองตัวมันชนะเสียเงินเขาว่างั้นเอาไปเรื่อยๆเขาว่า
อืม อืม
ดีกว่าไม่ถูกเลยเขาพูดอย่างนั้นเขาให้ผมทำอย่างนี้ผมก็ต้องทำอย่างนี้นั่นแหละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่เลขผมมันไม่เหมือนเลขคนอื่นเขานะเลขเก้าก็คือเลขเก้าไม่ใช่เลขเก้าว่าเลขหกเลขหกไม่ใช่เลขเก้าอ่านั่นแหละมัน
อ๋อ อ๋อไม่กลับหัวหมด <laughs> อืม
มันไม่กลับหัวนั่นแหละผมเรียนมาไม่เคยเป็นอย่างนั้นคือเลขเก้าคือเลขเก้าเลขหกก็คือเลขหก
อ๋อ อ๋อคือเป็นไปตามสูตรเนาะสูตรใครสูตรมันเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า นะตามสูตรนั่นแหละสูตรใครสูตรมันไอ้เลขเก้าว่าเลขหก
ค่ะ
มันเคยยากนี่เขียนแต่เลขเก้าถ้ามันออกหนึ่งหก ถ้ามันบอกว่าหนึ่งเก้าอย่างนี้ก็ไปออกหนึ่งหกมันจะได้เงินบ่แม่นไหมเออมันก็เออ
อ๋อแม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> ค่ะค่ะ
นั่นแหละ เออของผมมันไม่แปลกเขามันคือมันกลงๆโบราณจริงๆคนโบราณ
อ๋อเป็นเลขโบราณเนาะอาจารย์เนาะอ๋อ
โบราณโบราณนั่นแหละไม่ไม่มันไม่รู้จะกลับหัวกลับหางหรอกของผมคือมันกลงๆถ้ามันออก อะไรออกหนึ่งสามก็คือหนึ่งสามไปเลยอย่างนี้นะนั่นแหละไม่มันไม่กลับว่าเป็นอย่างงุ่นอย่างนี้คือเขานั่นแหละ
อ๋อ ถ้ากลับก็ยิ่งเยอะเนาะอาจารย์นะ <laughs> กลับไปกลับมา
<laughs> ยิ่งเยอะ ใช่กลับไปกลับมาก็เยอะ
ค่ะค่ะ
ถูกถูกไม่ต้องห่วงดอกสบายใจได้เลยคนซื้อน่ะเล่นตามเนี่ยที่ผมเขียนนี่ถูกทุกงวด
อ๋อ อ๋อค่ะอาจารย์ท้ายนี้ให้อาจารย์อวยพรให้
ครับ ใช่ใช่
เอฟซีหน่อยค่ะ
ครับให้เอฟ ซีทุกท่านก็ให้โชคดีอย่างงุ่นอย่างนี้ครับก็ทำยังไงผมก็จะปล่อยไปเรื่อยๆเป็นปีแหละครับให้เป็นปีให้พี่น้องทุกท่านครับ
อ๋อ ค่ะ
ตามชมตามตาให้ผมให้ตัวสองตัวมันให้ไม่ได้มันผิดมันถูกท่านก็เสียเงิน ท่านก็เสียเงินเยอะด้วยแหละพูดอันจริงไปถ้าผมพูดไปเออหนึ่งชื่อหนึ่งสามตัวเดียวเด้อท่านก็ทุ่มตัวหนึ่งสามเรามันไม่ออกมาทำยังไงล่ะมันก็เสียเงินทิ้ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อใช่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับนั่นแหละเราอย่าเราอย่าไป
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ให้
นั่นน่ะ
เอฟ ซีเลือกเอาเองเนาะ
ใช่ใช่เลือกเอาเองมันมีอยู่ในนี่แหละมีอยู่ในนี่นั่นแหละครับครับเอาแค่นั้นแหละครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
เอฟ ซี ทุกท่านขอพี่น้องทุกคนที่ติดตามดูก็เออครับก็ติดตามไปเรื่อยๆใจดีไม่มีปัญหาดอกผมเรื่องให้หวยเนี่ยผมไม่เคยหวงครับ
ค่ะค่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนั่นแหละถ้าเผื่ออาจจะไปถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ผมชอบแต่เลขบนผมไม่ชอบดอกเลขล่าง
อ๋อ แต่ว่างวดที่ผ่านมามันมันมาล่างเนาะ
นะ เออ มันมาล่างไอ้สามสองสามสองนี่ฉันไม่ได้ใส่ลงไปเพราะฉันดึงขึ้นมา
โอ้
ขึ้นขึ้นมาเป็นสามตัว
ไอ้โค้งสุดท้ายแหละสามสองนะอาจารย์นะโอ้ยเสียดาย
นะ สามตรงตรง นั่นนะ
แล้วงวดนี้จะมีโค้งสุดท้ายไหมคะอาจารย์
มาสงสัยไม่ทำหรอกแค่นี้ก็สบายใจได้แหละ
อ๋ออ๋อเอาแต่ปล่อยแต่ชุดเต็มเนาะให้เอฟซี
เอา นะปล่อยชุดเต็มไปเลยดูชุดหนึ่งชุดสองนั่นนะชุดหนึ่งชุดสอง
พิจารณาเอาเองเนาะ อ๋อ เลขก็อยู่ระหว่างชุดหนึ่งกับชุดสองเนาะให้เลือกเอาเองนะคะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ นั่น คือถ้าฟันธงให้ก็คือสามสองเนี่ยไป เออ
โอ้ยงวดก่อน
นั่นคือ นี่เอ้ยงวดนี่นะสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสามงวดนี่
หนึ่งสามค่ะอาจารย์อ๋อถ้าฟันธง
ใช่
ฟันธงหนึ่งสามสามหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ
หนึ่งสามนั่นใช่ใช่ใช่คือตัวเดียว
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
ฟันธงคือชุดที่หนึ่งก็คือหนึ่งสามตัวรองก็รองมากับเก้าสามตัวรองไปอีกก็สองสี่แค่นั้นแหละครับ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ครับก็แค่นั้นแหละครับไม่อย่าไปนี่เลยถูกเลยแหละไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่ามันจะไม่ถูกนะครับ
ค่ะ ค่ะก็งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของอาจารย์เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะอาจารย์
ครับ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 
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านรวยๆครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุครับ